คุณผู้ชมเหลือเวลาอีกไม่ถึงหนึ่งเดือนนะคะก็จะครบรอบหนึ่งปีเต็มแล้วค่ะที่ฮามาสบุกไปโจมตีอิสราเอลแล้วก็จับตัวประกันไปกว่าสองร้อยคนตอนนี้ประเมินกันว่าน่าจะยังมีอีกนับร้อยชีวิตเลยค่ะที่ยังคงติดอยู่ในกาซาล่าสุดผู้แทนเจรจาของอิสราเอลนะคะก็ได้เปิดเผยถึงข้อเสนอว่าจะเปิดทางให้ผู้นำฮามาสอบหลบหนีออกมาจากกาซาได้แต่ต้องแลกด้วยตัวประกันทั้งหมดค่ะ เป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนคุณ Saolak Chak
ก็คือผู้แทนเจรจาของอิสราเอลบอกว่ายื่นข้อเสนอนี้ไปถึงผู้นำฮามาสแล้วประมาณสองวัน แต่จนถึงตอนนี้ยังไม่มีการตอบกลับกลับใดๆกลับมาทั้งสิ้นนะคะ และก็ยังยอมรับด้วยนะคะว่าสาเหตุที่ยื่นข้อเสนอนี้ไปก็เพราะรู้แล้วนะคะ รู้ดีด้วยว่าเวลาของตัวประกันนั้นกำลังเหลือน้อยลงไปทุกทีค่ะ สำหรับข้อเสนอของอิสราเอลนะคะก็คือตรงไปตรงมาง่ายๆเลยค่ะยายาซินวาผู้นำฮามาสและครอบครัวรวมถึงสมาชิกคนอื่นๆของเขาเนี่ยสามารถออกจากที่หลบซ่อนได้อย่างปลอดภัยทันทีที่ตัวประกันที่เหลือทั้งหมดในกาซาได้รับการปล่อยตัวและถ้าหากซินวาต้องการเพิ่มเงื่อนไขขอให้ปล่อยตัวนักโทษชาวปาเลสไตน์พ่วงเข้าไปด้วยก็ยังสามารถทำได้ค่ะ ทั้งนี้นะคะข้อมูลจากหน่วยข่าวกรองของอิสราเอลระบุว่าซินวายังคงหลบซ่อนอยู่ในเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินในกาซาโดยใช้ตัวประกันเป็นโล่มนุษย์ซึ่งกองทัพอิสราเอลให้ข้อมูลว่าเคยระบุพิกัดใต้ดินของซินวาได้หลายครั้งค่ะแต่ก็ไม่สามารถเข้าถึงตัวเขาได้แม้แต่ครั้งเดียวและเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาฐานอิสราเอลได้เผยภาพนะคะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดในอุโมงค์ใต้ดินที่แสดงให้เห็นว่าซินวานั้นซ่อนตัวอยู่ในอุโมงค์จริงๆค่ะ ชายคนนี้ค่ะคือซินวาเขากำลังวิ่งหนีอยู่ในอุโมงค์ใต้ดินพร้อมกับภรรยาและลูกสามคน ภาพนี้ถูกบันทึกไว้เมื่อวันที่ สิบ ตุลาคมปีที่แล้ว สาม วันหลังจากฮามาสบุกโจมตีอิสราเอลแล้วก็จับผู้คนเป็นตัวประกันค่ะโดยกองทัพอิสราเอลนำคลิปนี้ออกมาเผยแพร่เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาโดยบอกว่าอุโมงค์จุดนี้อยู่ในคานยูนิสทางตอนใต้ของกาซาและคลิปนี้ก็เป็นสิ่งที่ยืนยันได้ว่าซินวาใช้อุโมงค์ใต้ดินเป็นช่องทางในการหลบหนีและนับตั้งแต่สงครามเริ่มขึ้นซินวาซึ่งเป็นคนวางแผนโจมตีอิสราเอลไม่เคยปรากฏตัวต่อที่สาธารณะอีกเลยค่ะ ดังนั้นการยื่นข้อเสนอให้อิสรภาพกับซินวาและครอบครัวเพื่อแลกกับตัวประกันที่เหลือทั้งหมดนะคะก็กำลังสะท้อนให้เห็นว่ารัฐบาลอิสราเอลนั้นกำลังเข้าตาจนค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งปฏิบัติการช่วยเหลือตัวประกันครั้งล่าสุดเมื่อปลายเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาที่กลายเป็นฝันร้ายหลังจากที่ตัวประกันเสียชีวิตพร้อมกันถึงหกคนค่ะ กองทัพอิสราเอลได้เผยภาพในอุโมงค์ใต้ดินนี่เป็นจุดที่ตัวประกันหกคนเสียชีวิตโดยพบว่าด้านในมีทั้งรอยเลือดนะคะมีข้าวของเครื่องใช้รวมถึงขวดที่ใส่น้ำปัสสาวะ เหตุการณ์นี้ก็ยิ่งตอกย้ำให้เห็นว่าการใช้กำลังบุกช่วยเหลือตัวประกันไม่ใช่ทางเลือกที่ปลอดภัยเพราะเมื่อฮามาสรู้ว่าทหารอิสราเอลกำลังใกล้เข้ามาฮามาสก็ใช้วิธียิงตัวประกันทั้งหมดทันทีก่อนที่จะหลบหนีไปค่ะ สำหรับสถานะของตัวประกันที่ยังอยู่ในกาซาตอนนี้คาดว่ายังมีชีวิตอยู่ หกสิบสี่ คนและอีก สามสิบสาม คนนั้นน่าจะเสียชีวิตไปแล้วนะคะ และในช่วง สิบเอ็ด เดือนที่ผ่านมาค่ะมีตัวประกันที่ได้รับการปล่อยตัวจากการทำข้อตกลงพักรบชั่วคราว หนึ่งร้อยเก้า คนได้รับการช่วยเหลือโดยทหารอิสราเอล แปด คนส่วนตัวประกันที่เสียชีวิตและก็นำร่างออกมาจากกาซาได้แล้วมี สามสิบสี่ คนแต่ที่น่าเศร้าก็คือว่าในเหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะมีตัวประกัน สาม คนค่ะคือหนีออกมาได้เองแล้วก็พยายามที่จะขอความช่วยเหลือจากทหารอิสราเอลแต่ปรากฏว่าเกิดความเข้าใจผิดก็เลยทำให้ตัวประกันถูกทหารอิสราเอลยิงเสียชีวิตและเมื่อเรานะคะประมวลจากตัวเลขเหล่านี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าการทำข้อตกลงแลกเปลี่ยนตัวประกันคือวิธีการช่วยเหลือที่ปลอดภัยที่สุดแต่ความหวังที่ซินวาจะยอมรับเงื่อนไขล่าสุดของอิสราเอลก็มีความเป็นไปได้น้อยค่ะหลายฝ่ายเชื่อว่าซินวานั้นยอมที่จะใช้ชีวิตอยู่ใต้ดินและอยู่อย่างหลบๆซ่อนๆโดยเขาจะต่อสู้เพื่อปาเลสไตน์ตลอดไปเพราะว่าเวลา สิบเอ็ด เดือนที่ผ่านมาพิสูจน์ให้เห็นแล้วค่ะว่าอิสราเอลนั้นไม่สามารถทำอะไรเขาได้ ซินวาใช้กลยุทธ์อะไรในการซ่อนตัวเรื่องนี้นะคะหน่วยข่าวกรองของอิสราเอลให้ข้อมูลว่า กลยุทธ์ของซินวาก็คือการซ่อนตัวในที่แจ้งค่ะ นั่นคือการที่เขาปลอมตัวเป็นผู้หญิงนะคะแล้วก็แต่งกายมิดชิดปะปนไปกับฝูงชนนอกจากนี้ซินวาจะย้ายที่อยู่ทุกๆ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบหก ชั่วโมงและจะมีคนรู้ที่อยู่ของเขา สองถึงสาม คนเท่านั้นค่ะ และในกรณีที่คนกลุ่มนี้ถูกจับได้และยอมบอกพิกัดของซินวาแต่กว่าทหารอิสราเอลจะไปถึงเขาก็ย้ายที่อยู่ไปแล้วและที่สำคัญซินวาไม่ใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ใดๆเลยค่ะเพื่อไม่ให้อิสราเอลตามแกะรอยได้แต่ว่าเขาจะมีวิธีสื่อสารกับสมาชิกในกลุ่มซึ่งเชื่อว่าใช้วิธีให้คนส่งข่าวแบบเป็นทอดๆทางการอิสราเอลจึงตั้งทีมเฉพาะกิจให้ทำหน้าที่ตามรอยการสื่อสารของซินวาโดยเฉพาะค่ะ อีกสาเหตุหนึ่งที่หลายฝ่ายเชื่อว่าซินวาจะไม่ยอมรับเงื่อนไขนี้นั่นก็คือความไม่ไว้วางใจอิสราเอลค่ะเพราะว่าก็เป็นที่รู้กันดีนะคะว่าอิสราเอลนั้นอยู่เบื้องหลังการเสียชีวิตของผู้นำฮามาสหลายต่อหลายคนค่ะคุณพรวดีคุณจิรชาตาอีกกรณีหนึ่งลองนึกดูนะถ้าหากตัวประกันทั้งหมดได้รับการปล่อยตัวออกจากกาซาแล้วเท่ากับว่าซินวาไม่มีแต้มต่อเหลืออยู่ในมือ และเมื่อเวลานั้นมาถึงเนี่ยหลายคนก็เชื่อว่าอิสราเอลคงไม่มีเหตุผลที่จะปล่อยให้ซินวานั้นรอดชีวิตไปอย่างลอยนวล
ค่ะ